ค่อยๆครับ โอ้ไข่ชมอ่ะเคลียร์เคลียร์โอเคเก่งเก่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยเกลี่ยๆให้มันทั่วเอาไข่ชมของไบร์ท เอาชมเอาชมมาใส่ให้หมด เดี๋ยวช่วยช่วยกันช่วยกัน
อย่าอย่า
ช่วยกัน <laughs> เชฟเชฟเชฟช่วยกัน อ่า
โอ้แป๊บ
อ๋อลูกค้าออเดอร์ลูกลูกค้าของไบร์ทออเดอร์อะไรนะไข่ชม ทำดีๆนะระวังนะมันมีไฟนะต้องระวังค่อยๆ
เฮ้ยมีได้สามบาท เอาได้สามบาทแล้ว
อ่ะเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวช่วยกัน
ต้องทำลูกค้าสวย
เออลูกค้ารออยู่ไข่ชม ไข่ชมพริกกะปิมีแล้ว
แล้วแล้วตอนนี้เบลคว่ำเอง
ฮะ
อย่าให้ขาดเหอะ
อ๋อหมายถึงกลับด้านเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันโอเคครับสวัสดีครับ
เดินกลับด้านแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวช่วยกันครับ